I found. เขามีการปรับปรุงบูรณะ
Continue for 2 miles.
ทำไม
เยอะนะช่วงนี้
เอาแน่นอนแน่นอน แต่ว่า พอเปิดฤดูกาลอเมริกันฟุตบอลเนี่ย ชีวิตชาวบ้านชาวเมืองก็จะคึกคักขึ้นมาอีก แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ดาราอเมริกันฟุตบอลนี่ คงจะพักผ่อนกันเต็มที่ใช่ไหม
อ่านั่นไงตึก CNN คุณป้า
อืม
เออ
ซ้ายมือ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ
เขาจะนี่เขาจะใช้ระบบวันเวนะถนนแคบแต่เขาจะใช้ระบบวันเว
You want that picture?
Yeah, that's good, that's good.
นี่ เมื่อเช้านี้ตอนไลฟ์สดอะ
อืม
ตอน พ่อกำลังจะ ปิดจะขอปิดแล้วประกาศปิดแล้วอ่ะ ไอ้เจ้าน้องคนหนึ่งก็บอก เดี๋ยวขออนุญาตไป ปวดท้องเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระก่อน พ่อก็เลยวางกล้องไว้เฉยๆงั้นบอกเอางั้น จะทิ้งกล้องไว้งี้แหละ พอ พ่อก็ไปอาบน้ำ ออกจากห้องน้ำไม่นั่นโวยวาย
Head northeast on Ted Turner Drive Northwest toward Marietta Street Northwest.
มันบอก มันถามว่าพ่ อบล็อกมาหรือเปล่า
Continue on Ted Turner Drive Northwest for half a mile.
ทำไง คุณ ตาก็ไม่อ่าน โอ้โห ไอ้มีคนเข้ามาบอกว่า คุณตาไปทำธุระ
Let me look for that guy was here.
ไปทำธุระยังดังทั่วโลกเลย
ไปทำธุระ
เข้าไปใหม่ไหม
He gone. He made his money for
ก็มี
เดี๋ยวหา
today.
คนดู
ก่อนไอ้นั่นไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
หาไม้มาทุบเอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
He made his money today. He ain't going back.
มันคงมีทุกที่ไหนตรงที่เราไปจอดครั้งแรกก็น่าจะมีน่ะโต้เขาจะรอให้เราจอดก่อนแล้วค่อยเดินมาไง
อะไรเหรอ
เออประมาณนั้นนะป้าว่า
แล้วเขาก็หอหากิน
ถ้าถนนหลวงเนี่ยมันมาทำงานไม่ได้หรอก
เออ
หากิน
ต้องต่อสู้กัน
เออ
ไม่ผมว่าเมื่อกี้มันไม่แบ่งกันไงบางนั่นเอาไปคน
อ่า
ใช่นั่นน่ะเอา
เดียวไง
มันเป็นศิลปะการพูดโต้ลูก
คนเดียวมันก็เลยโวยวาย
ถ้าแบ่งแล้วจะได้เท่านี้ถ้าไม่แบ่งแล้วเท่านี้มันก็มาบอกกับเราสิอันนี้คือโลกนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
มันไม่แบ่งอยู่แล้วมันก็โวยวาย
ใช่มันเป็นศิลปะของคน
เป็นความคิดสุดยอด
ไอ้คนนั้นไม่แบ่ง
ไม่งั้นจะได้อีกเหรอเท่าไหร่อีกตั้งเยอะแว่นดำยังได้เลยรอบหลังเห็นไหมนี่
เออมันไม่ให้เงินไปให้แว่นมันไป
ใช่
มันเป็นความผิดของเราไหมตัวเองก็ไปตีกันเองเอากันเองสิ
ไม่ได้มันก็จะมายืนตื้อโซเซโลเลอยู่นั่น แหละ
No, it's gonna be outside.
เราให้ไปแล้วมันเป็น ความผิดของ
Oh yeah.
ไม่เรา
มัน
He has to get one of those.
Oh, right.
ไม่สามารถที่จะไปเถียงเขาได้หรอกมันก็ลงเล่งลงเล่งบกเบงบกเบงนั่นน่ะบ้านมันไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ถ้าเจอมันเดี๋ยวจะว่าให้มันเดี๋ยว
เออ เออ
หาอยู่เนี่ย
หาไม่เจอแล้ว
ทำไมคุณไม่แบ่งเพื่อน
เออนั่นแหละเราก็ต้องประมาณนั้นแหละเราต้องมาพูดที่รถนี่แหละได้อยู่ <laughs> ไปพูดตรงนั้นมันแบ่งนะมันไม่ได้มันก็ลงเล่งโกงเก้งอยู่นั่นแหละ ปกติ
โอ้ยมันสบายใจแล้วมันโบกไม้โบกมือให้แล้ว
เออปกติ
เมื่อกี้มันเกือบได้อีกคันหนึ่งนะ
ใช่ได้แว่นไซโก้เลย
ฮะ
มันเกือบได้อีกคันหนึ่งนะไอ้นั่นเดินไปก่อน ไอ้นั่นเดินไปบอกรถนั่นว่าอย่าไปเชื่อไอ้นี่ แสดงว่าวันหนึ่งมันก็น่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เออมันแผนของเขา
อ่าได้เยอะสิ
มันเป็นแผนของเขาในการหากินของเขา
ได้เยอะ ก็
อ่านะเข้าใจฮะแต่
เนาะ
ก็คนดำมันจึงอยากอยู่ในเมืองใหญ่ๆไง
เขา ก็หนึ่ง คนหนึ่งได้แล้วคนที่สองเขาก็บอกว่าไอ้นี่ไม่แบ่งก็ได้อีกช็อตหนึ่งอ่ะเห็นไหมปกติ
เดี๋ยวไอ้นั่นมาก็จะบอกว่าไอ้นี่ไม่แบ่งให้อีก
อ่าเราก็ต้องออกมาซะ บอกได้แล้วสองคนก็จบ
เราอย่าไปยุ่งกับมัน
ปกติ
ปกติเราคิดเองนะเนี่ย
ไม่ได้คิดหรอกมันเป็นเรื่องของโลกซึ่งปกติ
อ้าวก็เราคิดเองไง
มันจะคิดเองได้ไงมันเดินมาทวงอ่ะมันได้คิดเองนั้นอ่ะมันบอกเองอ่ะเออ
เรายังไม่จบเลย
เราไม่รู้เฉยๆหรอกถ้าเรารู้ว่าต้องจ่าย
1,000 feet, turn left onto Ivan Allen Jr.
ตู้เราก็ ไม่ให้มัน หรอกก็เถียงมันอยู่นั่นแหละ
Boulevard Northwest.
บอกไล่มันไปไกลๆนั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่นี่เราไม่เคยมาเมืองนี้ไง
ไม่เป็นไรโต นี่แหละ มันจะมีแฝงอยู่ทุกสังคม
Take the second left onto Ivan Allen Jr.
แม่
Boulevard Northwest, then turn right onto the I-75 ramp.
เดี๋ยวจะกิน noodle หรือเปล่า อาหารกลางวันเนี่ย
ไม่รู้
กิน noodle ชามโตๆอะ
อืม อืม
อยากกินอะไรครับคุณป้า
แล้วสอง
กินก๋วยเตี๋ยวหรือกิน
ก็แล้วแต่
อะไร
Turn right onto the
หืม
แล้วแต่
I-75 ramp,
พากันกินไหน
มากินเตี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวถ้วยใหญ่หรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวเหรอหรืออะไร
ไม่แล้วแต่แล้วแต่
ถ้วยใหญ่ก็สองคนแบ่งชามแบ่งมา
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แล้วแต่คนขับอยากกินอะไรก็กินตาม
เฮ้ย <laughs>
เห็นว่าอาหารเกาหลีไม่ใช่เหรอ
คนขับอยากกินอะไรไปโลด
อยากกินไหมอาหารเกาหลี
อยาก
อยากอยู่
เออ
อยากก็ไป
ขับข้ามภูเขาไปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า
ไป
<laughs> เห็นคุยแต่เมื่อวานอาหารเกาหลี
แล้วคนเกาหลีก็เยอะอย่างนี้
เยอะคนเกาหลีอยู่นี่เยอะนะ
ยัง ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่แถวนี้ก็มีใช่ไหม
แอตแลนตาเนี่ย
มีไหม
คนเกาหลี
ชุมชนเกาหลีเนี่ยหลายแสนคนเลยนะ
อ๋อโอเค
ฮะ
ครับผม
Keep left at the fork.
ส่งไอ้มนไว้ร้านเกาหลีแล้วส่งลงไว้ร้านก๋วยเตี๋ยว
In half a mile, merge onto I-75
แล้วเราก็ จะมารับปีหน้า
I-85 North.
แล้วตะเวนรับทีนี้
แล้วก็จะเราก็จะรับปีหน้า
ได้ถูกใจ
ส่งเจมี่ไปร้านฝรั่ง
ซ่าเลยรับฝรั่ง
แอตแลนตา
Continue on I-75 North for 1.5 miles.
สนุกสนานรื่นเริง
เอ้า อันนี้เปิดท้ายมาทำไมไม่ปิดเนี่ย
อ้าว
ฮะ
อ้าวพ่ออาจจะพอใจประมาณนี้มั้งโต้ลูกอาบแดดไงอาบแดดบนรถไง
ไม่ได้นะฮะน่ะ ไม่มันต้องปิดท้ายด้วย
ผิดกฎหมายป่ะ
ปิดนะ
นะโอ้
มันไม่ใช่มันไม่เห็นนะ
วันนี้เราจะออกเดินทางไป
มันต้องการทำอย่างนั้นละมั้ง
ใช่มันต้อง
หาอาหารรับประทานอาหารตรง
เพราะขนาดนี้ถ้าไม่เห็นก็เกินไปละ
ด้านนอกเมืองนะคะ
อยากเท่ๆไง
แอตแลนตา เมืองแห่งกีฬาโอลิมปิก
อยู่ตรงนี้เนี่ยได้
Half a mile, use the left lanes to take exit 251B for I-85 North toward Georgia 400, Greenville.
นี่ คือ เมือง นี่คือใจกลางเมืองเขานะคะ ลอดใต้สะพาน นี
Mm.
่
It was a head-on collision.
ดูต่อไป
That congresswoman.
Use the left lanes to take exit
Really?
Yeah,
251B.
she was driving down on the northbound or southbound.
นี่กลุ่มตึกอะไรเนา
I forget which one it was.
Continue for 19
ะ
Mm-hmm.
miles.
And a car
เวลส์ฟาโก
coming down the opposite direction.
กลุ่มตึกอะไรเนาะ
ดิลลาด
She was on the wrong lane or wrong side.
ดอก
มีแต่ต้นไม้ไม่มีตึก
นี่ตึกอยู่ทางนี้
Yeah, no, moved over.
ตึกอยู่ทางนี
No, the car
้
kind of veered over to the front and they collided with each other.
เขาจะ
Really? So she on the wrong.
เน้นหนักไปทางภูเขานะแอตแลนตาเนี่ยนะ
Yeah, they just crossed over because it was just a route.
นะแหววนะ มัน จะมีจุดเด่น ไปคนละอย่างเนาะ
It didn't have any space in between.
Oh, okay.
แบบที่
So she didn't see it coming.
ที่ ชิคาโกก็เน้นไปทางมิชิแกน
No, she probably veered off into
ทางแถบนี้เป็นภูเขา
the side.
Mm.
แถวนี้เป็นเน้นทางภูเขา
That guy's truck didn't close.
ขึ้นขึ้นลงลง
I don't know why he didn't stop.
สูงสูงต่ำต่ำเขียวขจี
I know. นั่นไงเจมี่ก็บอกว่ามันไม่ปิดนะ มันต้องปิดนะ
นะ
จิมมี่บอก
Probably he wanted that way
ต้อง ปิด
just to look cool.
No, that thing is gonna mess up the hinges on that car.
มี ปัญหาอะไรบางอย่างมั้ง
รถมันเสียเหรอ ปิดไม่ลง
อาจจะมีปัญหา
That's like the Caddy. The Caddy has a top that goes in.
มีอยู่อย่างเดียวคือเราจะข้ามเราจะขับไปถามเขาเอง
ไม่เดี๋ยวตำรวจเขาวิ่งตามมา เพราะนั้นมันจะวิ่งตามเราไปถ
ตามโมึเช่
งที่พักเลยอะ
<laughs> ตามโมเช่ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากตัวเมืองแอตแลนตาแล้วนะคะ
เออ
ของเรากำลังมีปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะกินก๋วยเตี๋ยวดีหรือจะกิน อาหารเกาหลีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแถวนี้มีชาวเกาหลีอยู่เยอะ
แล้วนั่นแหละครับลงประชามติ
อาจจะถึงจะชกต่อยกันในรถ <laughs>
เกาหลีแล้วก็จะแยกกันไปส่งแต่ละร้าน
หรือจะฝรั่งดีนะ อะไรเงี้ย ก็มีหลายอาหารหลายรสชาตินะคะ ให้เราเลือก
Traveling was southbound, the other one was northbound.
อือฮึ
ตอนนี้ก็ขอลงคลิปเพียงแค่
And the two,
นี้นะคะ
Why is that like intersection or something?
แอตแลนตาสวยงามมากอากาศสดใสค่
No, it's a highway.
But
ะ
Like
how come you drive on?
สวัสดีค่ะ